อือไปแล้วบ่ยาคู่
ไปแล้ว มื้อนี้คือมาสวยแท้บุ
ธรรมดาล่ะพระวัดป่าเพิ่นสั่นเข้าเวลาเดียว
เฮ้ยพ่อใส่บาตรทำบุญแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ มีความสุข
แม่นเนี่ยคันเฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนี่ยสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำคนทุกข์คนยากคนจนอิหยังกะมันกะจะ
ได้
อิ่มอกอิ่มใจ
ได้บุญคือกัน
ได้บุญคือกันเบิด
อืม
เอาได้หยังใส่บาตรแล้วมื้อนี้
ได้สินค้าบุญมาพันดวง ได้น้ำสไลด์แดง
อืม
บีไอสตาร์ยาสีฟันแอตตาแซน และก็สบู่สมุนไพรเหยื่อไผ่ชิงหลิง
เออดีแล้วการเฮ็ดบุญเนี่ยบ่ต้องเจาะจงตั้งแต่ข้าวเหนียวโอ้ยหนึ่งหนึ่งข้าวว่าท่านบ่ได้ใส่ฮอดบาตรบ่ต้องไปเว้ามีหยังก็ใส่ไปโลดว่าจะเป็นของอุปโภคบริโภค
อืม พระนอกบ้านหนูเฮ็ดแล้ว พระในบ้านหนูก็เฮ็ดคือกัน นั่นน้ำสไลด์แดง ดูแลสุขภาพคนในครอบครัว
เออดีแล้วอีหล่าเฮ็ดแบบนี้ก็ดีแล้วเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอบ่แม่นว่าเฮ็ดแค่เอาหน้าเด้อ
จ้า
เฮ็ดไป ให้อืมใส่แล้วบักแขว
พูน
เออ
มาแล้วครับ
ใส่แล้วบ่บาทอ่ะ
ใส่แล้วครับ ใส่แล้วก็ขึ้นมานี่ละ
เออดีเว้ยฮู้จักใส่บาตรญาติพกตั้งแต่เล็กเด็กเป็นเด็กเล็กเล็กน้อยบ่ได้สอนยากใหญ่มาโอ้ยพาฮอดหมู่ถวายทานให้มึงเก่งเก่ง
คักบ่หลานเจ้า
โอ้
เดี๋ยวนะแขวใส่บาตรแบบใด ขนมยังหนึ่ง สอง สาม สี่ เอาติ๊บข้าวมาเบิ่งดู ก็เป็นสีนักนัก
เอา
นี่เต็มติ๊บคือเก่าพ่อ
<laughs> มึงเอาหยังใส่บาตรมึงเอาวิญญาณมันใส่บ่ล่ะ
วิญญาณจังไดก็ใส่อีหลีอีหลอนี่ละครับ
กะจังสันแล้ว บอกให้มานั่งหัวแถวน้ำหมู่แล่นไปยังท้ายแถวบ่ปานว่าเจ้าของใส่เป็น เห็นอยู่บ่หน้าใส่น่ะ
เห็นครับ แต่ผมอยากโซ่ความสามารถซื่อๆ
เห็นอยู่มันคือคือเก่าซั่นน่ะ
เอ้าก็ผมเฮ็ดตามพ่อใหญ่บอกผมนั่นเด้ครับ
บอกว่าจังได
บักลาย่ามใส่บาตรพระน่ะ ให้ถอดเกิบใส่เด้อ
แม่นแล้วเกือบตัวได้สันบัดนี้
ถอดใส่บาตรนะครับ
นั่นแล้ว
เว้ย
ถอดเกิบใส่บาตร
ครับ เต็มมูลู
เฮ้ย